สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก้ามีสูตรวิธีการทำแพนเค้กข้าวโอ๊ตมาแชร์ แน่นอนว่าสูตรนี้นะคะเราจะไม่ใช้แป้งในการทำวิธีการทำง่ายนะคะ แถมใช้วัตถุดิบน้อยอีกด้วย ก่อนไปดูวิธีการทำอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจและช่อง YouTube ของเรา เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ในคลิปนะคะก้าใช้น้ำผึ้งราดตัวขนมแพนเค้กนะคะ ตามด้วยธัญพืชต่างๆ ต้องบอกว่าเมนูนี้นะคะเป็นเมนูสุขภาพเลยทีเดียว ก้าได้ลงการแต่งแพนเค้กด้วยโอริโอไว้ท้ายคลิปนี้นะคะ ไปดูที่ทำกันเลยดีกว่าค่ะ นำข้าวโอ๊ตมาปั่นให้ละเอียด ตามด้วยผงฟู จากนั้นนะคะก็ปั่นข้าวโอ๊ตให้ละเอียดเลยค่ะ ตามด้วยกล้วยหอม1ลูก น้ำตาลทราย สูตรนี้ไม่หวานมากนะคะ นมสดรสจืด ปั่นส่วนผสมให้ละเอียดเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่ไข่ไก่ลงไป2ฟอง สารภาพว่านะคะว่าลืมใส่ไข่นะคะในตอนแรก แล้วก็ปั่นส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปทอดแพนเค้กกันได้เลยค่ะ ใช้เนยทากระทะเล็กน้อย ตักแป้งแพนเค้กที่เตรียมไว้ลงไป การจะทำเป็นแพนเค้กชิ้นเล็กๆนะคะ ถ้าใครชอบแบบแผ่นใหญ่ก็สามารถทำได้ตามชอบ แซะดูว่าเหลืองดีหรือยังนะคะ จากนั้นก็กลับด้านได้เลย ใช้ไฟอ่อนในการทำนะคะ เพราะว่าใช้เวลาแป๊บเดียวเนี่ยแพนเค้กก็สุกแล้วค่ะ เหมาะกับการทำเป็นอาหารเช้านะคะ ง่ายๆ พอสุกทั้งสองด้านดีแล้วนะคะ ก็ยกลงจากเตาได้เลย จากนั้นนะคะเราไปจัดจานเสิร์ฟกันเลยดีกว่าค่ะ นำแพนเค้กมาวางเรียงซ้อนกัน ก้าจะราดด้วยนมรสช็อกโกแลตนะคะ อาจจะใช้เป็นนูเทลล่าแทนก็ได้ ตามด้วยโอริโอเพิ่มความอร่อยค่ะ แค่นี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แพนเค้กข้าวโอ๊ต